โอเคครับผมก็ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนายแฮร์รี่ด้วยนะครับผมก็ช่องนี้ก็เคยแต่ก่อนเนี่ยคนดังเลยเนี่ยคือแต่ก่อนนี้แบบช่วยพี่เลยนะโปรโมทเซิร์ฟพวกเซิร์ฟวีดออฟลงออฟไลท์อะไรเงี้ยนะผมก็ที่คนเล่นเยอะก็ได้เข่าด้วยนะครับผมก็ตัวเกมที่ผมเล่นเนี่ยอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่เขาก็เอามาให้ผมเล่นนะผมก็ไม่ได้แจกหรอกนะผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแจกนะผมก็เพราะที่ผมเห็นเขาแจกตัวเกมเยอะนะครับผมก็เนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟอะไรวะมอร์แกนมั้งน่าจะใช่นะผมเป็นเซิร์ฟแนวแบบเด็กช่างหรือเปล่าอะไรงี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็ไปรอชมแล้วกันนะผมมอร์แกนนะครับโอเค <coughs> ของแม่งโคตรดี ของแม่งโคตรดี โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LaNDoM นะครับผมก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วในเกม GTA Hangar of Light Mobile นะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มาแจกอะไรทั้งนั้นเอ้ยไม่ได้มาเล่นนะผมมาแจกตัวเกมครับ ตัวเกมคือแบบว่าผมก็บอกไปแล้วนะว่ามีช่องไหนแจกอ่ะก็ไม่ไปโหลดกันเลยนะผมคือตัวเกมเนี้ยมันจะมีคาถาอาคมนะผมถ้าแบบเราทำอะไรผิดๆเนี่ยคือแบบไม่สามารถเล่นได้นะต้องดูผมให้จบคลิปนะครับผมก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะครับผมไม่งั้นตัวเกมนี้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับถึงใช้ได้มันก็จะแหลกนะผมถ้าดูไม่จบนะครับกดไลค์ด้วยแค่นี้แหละครับผมตัวเกมนี้ก็จะมีรถมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาแบบคือรถมันก็เป็นรถคล้ายๆเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เหมือน skin อะไรแบบ custom เหรอคือแบบเอา skin เดิมไปโมอะไรเงี้ยแต่ว่า skin พวกนี้มันเป็น skin ใหม่หมดเลยนะผมจะเปิดให้ดูนะผมนี่เป็น skin นี่
Thank you, sir. Have a nice day.
เฮ้ย ไอ้สัตว์กูยังไม่ทันกดเปลี่ยนเลยเฮ้ย <laughs> กดใช้งานโอเคนะผมนี่เป็นไง skin โอ้โห สำหรับคนที่ชอบคนมีหนวดหรือไม่มีหนวดก็เลือกไปนะผมแต่ผมชอบมีหนวดเพราะ
Thank you, sir.
ว่า
Have a nice day.
มันเท่ดีนะครับ นี่อันนี้ก็เท่นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะตรงภาพตรงปกหรือเปล่านะผมส่วนรถนี่ผมก็จะมีรถอะไรวะโคเมตรถคันนี้มันก็เท่อยู่นะเป็นราคาถูกสามารถซื้อใน GTA Hangar เอาไปได้นะโอเคนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นรถฟรีนะก็คือสามารถซื้อได้ในเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่รถฟรีคือสามารถเอาเงินสดอะเงินในเกมอะซื้อได้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็มีไอ้พวกเนี้ย ก็คือแบบมันก็จะแต่งมาหมดเลยนะผมแพ็ครถง่ายๆเลยแพ็ครถนะครับผมส่วนมันที่จะไม่มีนะครับในตัวเกมตัวนี้ก็คือนี่คันนี้นะครับผม ที่มันจะไม่มีก็คือว่าอันนี้ของน้องปอนะน้องปอให้มาขับนะให้มาเล่นไม่ได้ให้มาแจกนะผมก็ประมาณนี้นะ skin ก็มีหมดพวก ENB นี่มีหมดเลยนะผมตั้งค่าได้ด้วยตั้งกด shift ทับ shift บวก enter ปุ๊บนี่เราจะตั้งอะไรปุ๊บอันนี้ปิดก็คือปิด ENB นะผมปิด ENB อันนี้ก็เปิดนะผม use effect เนี่ยเปิดปิดได้อะไรได้นะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บแล้วแต่เราไปปรับเอาปรับใช้กันชอบอะไรก็ปรับนะผมชอบนู่นชอบนี่แต่ผมชอบไม่ปรับนะผมก็คือเดิมๆที่เขาให้มาคือแบบมันก็ดีแล้วนะครับแล้วมาดูปืนกันละกันนะครับผมปืนต่อไปนี้ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราขอเก็บบ้องก่อนละกันนะผม คือบ้องแม่งเกะกะนะง่ายๆเลยจัดการตัวละครเอาสิ่งของออกจากร่างกายนี่เป็นไง อันนี้ก็คือปืนนะครับผมนี่เป็นไงอันนี้คือ Eagle นะครับต่อไปนี่คือ sniper นะ PSG1 นะผมในตำนานยิงเข้าหัวนี้หัวแตกเลยเนี่ย เห็นปะ มันเพิ่มความแม่นแล้วก็แบบ มันลดแรงดีดนะครับคือลดแรงดีดก็คือถ้าเรายิงใช่ไหมคือตัวเกมนี้ไม่อยากจะแจกเลยเอาจริงๆปกติถ้าเรายิงนะเป้าเดิมๆใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่า เป้ามันจะบานแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นตัวเกมโกงก็คือแบบอย่าไปใช้มันไม่ดี เนี่ยดู มันคือแบบมันจะยิงคมอ่ะก็คือลองไปยิงดูนะกับแบบไม่มี mod อ่ะก็คือเนี่ยเป้าจะแบบตรงๆเลย นะผมก็คือยิงคมขึ้นอะไรเงี้ยแบบก็ถ้าจะใช้แบบนี้ก็ไม่ว่าอะไรนะดีกว่าใช้แบบ aimbot อะไรเงี้ยที่แบบว่าใช้อะไรเงี้ยใช้แบบนี้ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าแบบเพิ่มประสิทธิภาพให้เกมก็โดยส่วนตัวพี่ก็คิดว่ามันไม่โกงก็มันด้วยเพราะว่าพี่ก็เล่นแล้วแบบมันๆอ่ะก็ใช้ไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะมีแค่นี้แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาโปรโมตตัวเกมให้ช่องนายฮารี่นะครับผมก็ ช่องของบินนะช่องเก่านะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เขาด้วยก็คือตัวเกมเน้นๆตัวเกมนี้ที่ได้มาก็คือเขาเนี่ยแหละนะครับผมเขาไป โหลดมาหาโหลดมาหรือว่าอะไรมาไม่รู้เห็นคนบอกผมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่สนใจหรอกนะผมแต่ว่าเขามาให้ผมเล่นนะผมคือเขาก็ดีอะนะมีตัวเกมอะไรก็มาแจกอะไรเงี้ยไปกดติดตามช่องก็ได้นะผมก็คือช่วงนี้เขาก็จะแจกหนักหน่อยนะครับก็ติดตามไว้เลยตัวเกมเด็ดๆเพียบนะครับผมโอเคไม่มีอะไรละก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันไปแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บน้องๆทุกคนไอสัตว์กูเจอเด็กแว้นวะเฮ้ยตำรวจคุณตำรวจมาทำอะไรวะเนี่ย กูขอทดสอบปืนหน่อยดิ คุณตำรวจมาวะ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  ไอ้เหี้ยคุณตำรวจจะตายแล้วคุณตำรวจจะตายแล้ว โป๊ะโป๊ะลากหัวปั๊บกูโดนจับเรียบร้อยเกมนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมยิงตำรวจตายไปคนหนึ่งเขาหาคนทั้งตีนี่เหี้ยแม่งโคตรโกงแหละทุกคนดูดิ กดไลค์กด subscribe ให้ผมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไปละเจอกัน ขอฝากเว็บไซต์ด้วยนะผมจะมีสคริปต์ GTA Country Life นะครับผม ตัวนี้คือจะเป็นระบบที่แบบเต็มๆเลยนะผมคือตอนก่อนขายคือมันจะมีระบบที่มันแบบไม่เต็มอะคือผมลบออกไปอะไรอย่างนี้นะผมก็คือตัวเต็มจะอยู่ที่เว็บไซต์นี้นะผมแล้วก็วีดับไลเหมือนกันนะผมก็ระบบเต็มๆก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะผมโอเค ส่วนคำสั่งแอดมินเนี่ยคือจะมีเยอะเลยนะผมลองซูมเข้าไปดูนะผมเนี่ยมันจะมีคำสั่งแบบคือมันมีจัดกิจกรรมแล้วก็มี set IP ตั้งเกาะแล้วก็คำสั่งเสกอันนี้คือจะเสกอะไรก็ได้นะ ผมทำไว้ให้อันนึงแล้วก็ไปประดิษฐ์เพิ่มเอาละกันนะครับผมอันนี้ลองส่องดูดีๆนะแล้วก็ระบบงานพิซซ่านะผมก็แบบไม่บั๊กสมบูรณ์ก็คือมียันเช็คระบบตอนขึ้นรถตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม